สวัสดีครับ วันนี้เราจะพามา เก็บไข่หอยเชอรี่นะครับ อันนี้เราเลี้ยงไว้ที่บ่อขนาด หนึ่งเมตรคูณสองเมตรนะครับ สูง ห้าสิบ เซน เดี๋ยวเราจะย้ายมาฝั่งนี้นะครับ อันนี้มันเตี้ยไป ย้ายมาฝั่งนี้ บ่อนี้เราสูงเมตรหนึ่ง เนี่ยบ่อนี้มันสูงแค่ ห้าสิบ เซน เดี๋ยวเรา เก็บไข่หอยเชอรี่กันนะครับ เราใช้นามบัตรหรือกระดาษอะไรก็ได้ครับ อ่อนๆ เก็บ เขี่ยขึ้นนะครับ เขี่ยขึ้น ดูไข่ที่มันไข่แล้วสักวันหรือสองวันนะครับ ให้มัน แห้งๆหน่อย ถ้าไข่สดๆมันก็ยังไม่แห้งนะครับ เวลาเก็บมันจะมีปัญหา เนี่ยครับ ใส่กระดาษรองแบบนี้นะ ผมมีถาดแล้วก็กระดาษรองแบบนี้ เนี่ยครับ เก็บ เก็บให้หมดเลย ทุก ทุกชิ้น ต้องค่อยๆนะครับ ไม่งั้นไข่มันจะแตกนะ เราต้องทำค่อยๆ อ่าครับ ทีละ ทีละ ทีละฝัก ทีละฝักนะ ต้องละเอียดนิดนึงนะครับ เบาๆ นี่นะครับ แล้วก็ เก็บให้หมด อันนี้เรา ปล่อยไปประมาณ สามวันนะครับ สามวันแล้วก็ จะได้ไข่ประมาณ ยี่สิบ ฟอง จะต้องพิถีพิถันนะครับ สำหรับการเก็บไข่ เราใช้กระดาษรอง กระดาษ สีขาวนะครับ รองแล้วก็เราก็จะเอาไปผึ่งไว้ เนี่ยรอบบ่อ อันนี้จะไข่เล็กนิดเดียวนะครับ ไข่จะเล็กหน่อย เพราะว่ามันเพิ่ง เพิ่งไข่ นะครับ ไข่ก็จะเล็กหน่อยนึง แต่ถ้า มันอีกสักหน่อยมันน่าจะโตขึ้นนะครับ อันนี้ผมเพิ่งลงได้ประมาณสักสามวันเอง ที่เราลงไว้เนี่ย คือสามวันก็ได้ประมาณ ยี่สิบ ฟอง พ่อแม่พันธุ์ก็ประมาณ พ่อแม่พันธุ์รวมเบ็ดเสร็จร้อยตัวนะครับ เราใช้อัตราส่วนประมาณ ตัวเมียสอง ตัวผู้หนึ่งนะครับ สองต่อหนึ่งนะ ประมาณนี้ มันจะได้จับคู่กันได้ ง่ายๆ อันนี้เราเลี้ยงใช้ระบบน้ำวนนะครับ ใช้ปั๊มน้ำ ดูดวนกลับไปกลับมาก็จะเปิดประมาณวันละ สามสี่ ชั่วโมง แล้วแต่เวลานะ แล้วแต่จังหวะ ไม่ได้ เลือกว่าจะขนาดไหน นี่นะครับ มันก็จะไข่ทุกที่นะครับ ไข่ ตามขอบบ่อ ไข่ตามผักตบชวา ก้านผักตบชวาก็จะไข่ไปเรื่อย เนี่ยครับต้อง เบามือ หน่อย คือความหมายที่เบามือเพราะเราก็ไม่อยากจะให้มันเสียหายไข่แตกนะครับก็จะเก็บให้มันได้เยอะที่สุด สถานที่ตรงนี้เราเลี้ยงอยู่ที่ สระแก้วนะครับ แยกบ้านน้ำซับ ตำบลสระขวัญนะ อำเภอเมืองนะครับติดถนนสายสามห้าเก้านะครับถ้าหากท่านใดสนใจอยากจะ เข้ามาศึกษาหรือไม่ก็ สอบถาม อะไรก็ inbox ได้เลยนะครับฝากข้อความไว้ก็เดี๋ยวผมมาตอบให้ ผมก็ มือใหม่เหมือนกันนะครับยังไม่ได้ ประสบการณ์ยังไม่เยอะนะครับเพิ่งมือใหม่ก็อยากจะลองเลี้ยงดู ว่ามันจะเป็นยังไง อันนี้ก็ happy นะครับหอยที่สั่งมาเขา สั่งมาร้อยตัวเขาแถมให้มายี่สิบตัวก็ มันก็จะตายไปประมาณ ตายไปอยู่ประมาณสิบสองตัวนะครับเพราะมันน่าจะเกิดจากการเดินทางอะนะ เกิดจากการเดินทางก็เลยก็เลยตาย ก็คงต้องมีเสียหายบ้างแหละแต่เขาก็แถมมาแล้วล่ะครับ ก็ไม่ใช่ปัญหาอะไร เนี่ยครับก็เก็บ เก็บให้หมด อันนี้นะครับเดี๋ยวเราก็มาจัดระเบียบเรียงให้มันสวยๆนิดนึงให้เป็นระเบียบมันจะได้ วางได้เยอะขึ้นนะครับ เนี่ยครับวางแบบนี้เลย จัดแบบเนียนๆนะครับวางเนียนๆวางสวยๆ แล้วเราก็จะเอาไปผึ่งไว้นะผึ่ง ผึ่งไว้ไปตั้งไว้ในในร่มนะครับในบ้าน เนี่ยครับประมาณนี้ เดี๋ยวทีนี้เราก็จะมาคัดคัดตัวที่จะรังที่จะเพาะนะครับ ฝัก ไข่ที่จะเพาะอีกทีหนึ่ง ซึ่งเราจะสังเกตเห็นได้ครับว่าวันไหนที่มันจะเพาะ ก่อนจบก็ฝากเพื่อนๆกดติดตามกด ซับสไครบ์ ให้หน่อยนะครับขอบคุณนะครับ